หนูก็ดูเอ๊ะชูเกียรติโอนให้เป็นเงินจำนวนนี้โหนี่มึงโอนเงินให้ใครเนี่ยอะไรเงี้ยบอกมันก็ตะกูตะกัดเลยทีเนี้ยหนูก็เค้นอย่างไรมันก็ มันก็พูดไม่ได้ก็เป็นเรื่องเลยทีนี้
ในสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบในตัวตั๊กมากเลยคือตั๊กรักลูกมากเลยนะแต่วันหนึ่งซึ่งลูกเลือกที่จะเป็นแบบที่เขาอยากเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องใจกว้างมากเราใจกว้างแค่ไหน
สนับสนุนโดย Trylagina
เดลิเซีย หมอนที่ทุกบ้านควรมี
เฮ้ยเขาเป็นดาราดังตั๊กศิริพรนัดอะไรตามใจตัวเองใครว่านัดมาที่ร้านนวดเนี่ยอารมณ์ไหนวะมีที่ไหนกันมาทำรายการในร้านนวดเนี่ยฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เสียงอะไรวะ โอ้โหซื้อ อาร์ โอ วี โอ คุณมากใครพากหนัง เอ วี อยู่ข้างในตามเข้าไปดูมันทำอะไรอยู่
โอ้ย
โอ้โหเนี่ย จะร้องขนาดนี้ไปไปเล่นหนังเอ็กเลยปะ
อะ คุณนวดเองกับคุณแม่
รายการฉันเนี่ยใครนัดมานวดแขกรับเชิญคนไหนมานั่งนวดฉันถามจริงๆไม่เวลาไง
เออก็ไม่มีเวลาก็ใส่รายการคุณแม่นี่แหละได้นวดอ่ะเออแล้วทำงานไม่ต้องเสียตังค์ด้วยอ่ะโอ้ยยังไม่ได้หวัดดีคุณแม่หวัดดีค่ะคุณแม่เออคุณแม่หวัดดีคุณหมอก็ด้วยค่ะอ่า
สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ฮอตใช่ไหมเอาจริง
ฮะ
ฮอตใช่ไหมช่วงนี้
แม่ไม่ได้ฮงไม่ได้ฮอตอะไรหรอก
ไม่ฮอตอะไรดึงดันไปเท่าไหร่
ก็ใกล้สองร้อยล้านวิวแล้วคุณแม่
ก็ที่เราคุยกันไว้ไงว่าถ้าสองร้อยล้านวิวควรจะกระโดดตึกตาย
จะให้พี่ไปกระโดดตึกว่ะ งั้นไปกับครูไปด้วยไปโดดด้วยกัน
เฮ้ยเล่นของเหรอ
ไปไปขอตะไคร่ไว้อะ
อ๋อขอสักครั้ง
วัดเจดีย์เออบอกว่าถ้าเกิดว่าเออเพลงดึงดันนะของหนูนะถ้ายอดเกินร้อยล้านวิวนะหนูจะมาร้องเพลงดึงดันให้ท่านฟัง
เวลาเราจะบนอะไรถามท่านก่อนไหมว่าอยากฟังไหม บังคับให้ท่านฟังเพลงคือยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรอยู่
ถ่ายรายการไปอะไรเงี้ยแบบว่าถ่ายรายการนั้นรายการนี้เป็นคอมเมนต์อะไรเงี้ยคุณแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกเพลงเลยอะไรเงี้ย
คือทำงานแน่นมากวันหนึ่งแน่นๆสุดอะกี่งาน
หนูเป็นคนไม่วิ่งงาน
เหรอ
อ่ะไม่เอาไม่วิ่งเลยไม่ชอบ
ไม่วิ่งอะไรนี่มึงมาให้กูได้แค่เที่ยงเดี๋ยวจะไปแล้วแล้วก็มาแอบแวบมานวดด้วยวิ่งงานนั่นนู่นนี่ กลับบ้านนี่ ผัวเขางอนมั้งไหม
มีนะหนูรู้เลยว่ามันมีงอนหนูนะ
แล้วเวลาเขางอนเขาทำไง
มันก็จะนั่งเพ้อเจ้ออะไรมันไปเรื่อยอะไรเงี้ยให้เราให้เราได้ยิน
ไลฟ์สดไลฟ์สด แล้วนางพูดคำว่าอะไรเวลานางน้อยใจนางบ่นว่า
เออเอามันก็งอน พ่อก็นะเออพ่อก็นะมีงานอยู่เท่านี้อืมเนอะแม่ก็ทำงานทุกวันพ่อได้ยอดวิวแค่นี้พ่อก็พอใจของพ่อแล้วอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคือเราจังหวะเราออกเพลงด้วยไงเออ
แล้วยอดวิวเขาเท่าไหร่
อะ
ยอดวิวเขาเท่าไหร่
สมมติว่าต้องกับพ่อนิดนึงคุณแม่ ล่าสุดเพลงล่าสุดใช่ไหมเออไปประมาณสามแสนสามแสนก็วิวเฉพาะตัวมันเข้าไปฟังเองก็สองแสนกว่าแล้วคุณแม่
เออเพลงอะไร
คุณแม่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะมันเป็นคนที่ตามโซเชียลหนูจะไปที่ไหนก็ตามมันจะตามเช็คตามดูหนูตลอดเลยนะ
ขี้หึงเหรอ
อย่าง เออโอ้โหคุณแม่อย่างไอเนี้ยอย่างเพลงของหนูเนี่ยมันก็เข้าไปดูดูว่าคนเม้นยังไงบ้าง พี่โดนเส้น ตรงนี้เบาว่าวอย่าไปโดนจ้าตรงนี้ค่ะ
เรามีวิธีปลอบผัวยังไงง้อเป็นทีทีง้อเป็นทีทีหรือว่าง้อเป็นคำคำ พี่นุ้ยเนี่ยเขาเป็นคนที่รักการทำงานมากงานวงงานวัดนางก็รับ
ใช่ตอนนี้รับตอนนี้รับร้องเพลงให้กับวัดต่างๆนะคะวัดไหนเนี่ยอยากจะมีเพลงประจำวัดนะคะเรียกใช้บริการชูเกียรติได้ตอนตอนนี้คุณแม่ประมาณสักสามสี่วัดแล้วมาติดต่อให้ไปร้องเนี่ยจริงคุณแม่นี่ร้องไปให้สามวัดแล้ว นี่วัดที่สี่มาแล้วคุณแม่
อยู่กันมากี่ปีแล้ว
น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้ว
อะไรที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ถึงยี่สิบปี
จริงๆทะเลาะกันบ่อยมากเลยนะหนูหนูอยู่กันมาจนถึงเดี๋ยวนี้นะแม่ทะเลาะกันบ่อยมากเลยนะแต่ก็แปลกเนอะมันเป็นคู่ที่แปลกมากเลยทั้งที่ทะเลาะกันแบบบ้านแทบแตกอะ
อืม อืม
ทะเลาะกันสารพัดสารพันข้าวของนี่พังหมดเลยนะ
เราใช่ไหมที่ทำบ้านพัง
มัน มันมันจริงผม
จริงเหรอแต่ไม่เตะเมียไม่กล้าเตะเมีย
อ่ะมึงลองสิ
เขาขี้หึงแต่เราไม่ขี้หึงเลยเหรอ
หนูเหรอไม่ค่อยอ่ะ
เราไม่ค่อยขี้หึงแต่มีครั้งหนึ่งเราแบบอืม
อ่าหนูจะไปเที่ยวสิงคโปร์กัน
อืม
ทีนี้มันก็ต้องจ่ายค่าทัวร์เนาะเอ่อคนละเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าผัวหนูเนี่ยโอนไปให้ผู้มันโอนโอนให้ผู้มันใบโอนไงแล้วไอ้ใบโอนเข้าธนาคารเนี่ยไว้บนไอ้ที่บังแดดวันนั้นหนูก็มานั่งไงมานั่งอะไรเงี้ยแล้วหนูเอาบังแดดลงมาแล้วไอ้ใบเนี่ยไปอินมันหล่นลงมาหนูก็ดูเอ๊ะชูเกียรติโอนให้สติตาอะไรชมพู่อะไรนะเป็นเงินจำนวนนี้บอกโหนี่มึงโอนเงินให้ใครเนี่ยอะไรเงี้ยบอกเป็นเรื่องเลยอะไรเงี้ย
ตอนนั้นชมพู่ยังไม่มีแฟน
เออไอ้ผู้ยังไม่มีแฟนและเรื่องเรื่องผัวหนูก็จำชื่ออีผู้ไม่ได้
อ่า
เออโอนให้ผู้แล้วก็จำไม่ได้มันก็ตะกูตะกาศเลยทีเนี้ยหนูก็เค้นอย่างไรมันก็ มันก็พูดไม่ได้ก็เป็นเรื่องเลยทีนี้หนูก็เลยต้องจ้างน้องสาวหนูอะเออน้องเบียร์น้องเบียร์ไปหาชื่อผู้หญิงคนนี้สิใคร ให้น้องสาวหาเข้าหานั่นเลย
จนในที่สุดรู้ว่าเป็นชมพู่ก็เลยบอกว่าอ้าวไม่ใช่ที่กูสงสัยเนี่ย
อ๋อ อีผู้ <laughs> ไม่ใช่
คือไม่รู้ใครถูกว่าทีแรกไม่รู้ชื่อจริงมันด้วยพวกเราไม่ค่อยรู้ชื่อจริงกันหรอกเอาจริงๆนะ
ไม่รู้ใคร เออ จริงใช่ใช่แล้วอีผู้เขาเปลี่ยนชื่อบ่อย
แต่ถึงอยู่กันมายี่สิบปีมันก็มีช่วงโมเมนต์ที่เราเราเอาใจสามีสวีทกับสามีล่าสุดเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ส่งดอกไม้ให้ผัวตัวเอง
ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันครบรอบแต่งงานก็หนูก็จะให้เป็นปีแรกเนาะแต่หลังจากนั้นก็เว้นมาเลยค่ะคุณแม่ <laughs> รู้ไหมพี่เนี่ย
ทำไมถึงให้
ฮะ เออโถคุณแม่มันหมดโปรแล้วไง แหมใครแล้วก็ต้องให้ช่วงแรกๆกันนะช่วงโปรโมชั่นเนี่ยโถ หลังจากนั้นก็นะเออมันแค่วันวันหนึ่ง
แล้วผัวจัดให้กี่ดอก
เอาจริงๆนะมันก็จัดทุกวันนั่นแหละแม่ จนทีเราก็จะบอกเฮ้ยพักพอพอมั่งกูจะพักจะผ่อน
ไม่เคยมีใครมาออกรายการแล้วคุยเก่งเท่านี้เลยขี้คุยเรียกนี่ขี้คุยแล้ว
ก่อนมานี่ก็จัดไปหนึ่งดอก
พูดไปเรื่อย ในสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบในตัวตั๊กมากเลยคือตั๊กอะรักลูกมากเลยนะแต่วันหนึ่งซึ่งลูกเลือกที่จะเป็นแบบที่เขาอยากเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องใจกว้างมากเราใจกว้างแค่ไหน
สนับสนุนโดยคอลล่าเคนโก เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟ่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
อ่านวดเสร็จยังเนี่ยฉันนั่งตะแคงอยู่เนี่ยแล้วฉันอิจฉามากเลยนี่ฉันไม่ได้นวดเลยนะจริงๆแล้วถ้ารุ่นฉันควรจะได้นวดใช่ไหม
จริงๆลูกเนี่ยวัยเนี่ยคุณต้องนวดเลยแหละวัยเนี่ยลูกโอยืนโอยฮะ
ฉัน ฉันไม่ลุกโอยไม่ยืนโอยไม่ต้องนวดเพราะฉันมีคอลลาเคนโกคอลลาเจนเสริมแคลเซียมเกรดพรีเมียม
เหรอ ทำไมอ่ะ อุ้ยจริงเปล่า
เดี๋ยวเอาให้กินเดี๋ยวเอาให้กินเดี๋ยวเอาให้กินเดี๋ยวเอาให้
อุ้ยโอ้ยัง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 ไม่หยุดอีกยัง
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่นู่น้
เออ โอ ยได้เลยคุณแม่ไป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 
โอเคปะปะ
ยังยังไม่หยุดอีกยัง
คอลลาเคนโกคอลลาเจนเสริมแคลเซียมเกรดพรีเมียมเน้นคุณภาพประกอบด้วยคอลลาเจน type สอง แคลเซียม L-threonate และวิตามินซีกับวิตามิน เค ชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นไม่มีแป้งและน้ำตาลตัวเดียวครบจบในซองช่วยเรื่องกระดูกและข้อพิเศษปกติหนึ่งกล่อง สามพันสองร้อย บาทแต่วันนี้รับส่วนลดเหลือเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่พอแถมกล่องใหญ่ให้อีกหนึ่งกล่องและขนาดพกพาอีกสองกล่องห้าสิบสายแรกแถมเพิ่มพกพาอีกหนึ่งกล่องทั้งหมดซื้อหนึ่งแถมสี่จาก แปดพัน กว่าบาทไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทานได้สามเดือนคุ้มมากตกวันละสามสิบกว่าบาทเท่านั้นโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท คอลลาเคนโก ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง เธอนี่เป็นแขกที่เอาแต่ใจที่สุดเดี๋ยวพอนวดเสร็จบอกง่วงจะเดี๋ยวไปถ่ายงานต่อต้องกินกาแฟร้านดอยช้างอีกอะไรของเธอเนี่ย
แล้วก็เร่งจังเลยเลยเมื่อกี้นวดไปได้ขาเดียวด้วยเมื่อกี้อีกขานึงแม่นวดให้หนูนี่นี่ โอ้ย
คุยต่อคุยต่อเรื่องผู้ชายที่รักที่สุดในชีวิต
อ๋ออืม่
ดีกว่าแม
ผู้ชายที่หนูรักที่สุดในชีวิตก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละก็ลูกกันแหละอ่าน้องภู
เป็นคนที่ห่วงลูกมาก
เออ
เมื่อตอนที่ภูเล็กๆอ่ะ
อืม
จำได้ว่าเด็กจะต้องไปเหมือนไปทัศนศึกษาออกไปไกลๆสักที่หนึ่งอ่ะ แล้วเขาก็ไปกันทั้งโรงเรียนแต่นี้ไม่ให้ลูกไป
ไม่ให้ลูกไปบ้าบอ
เลย ไม่ให้ออกจากอกเลยทำไม
อืม หนูว่าตอนนั้นนั้นหนูจะต้องเป็นไอ้นี่แน่ๆเลยคุณแม่แบบซึมเศร้าหลังคลอดอ่ะหนูต้องเป็นแน่ๆเลยห่วงลูกมากอะไรมากมันระแวงมันหวาดระแวงไปหมดเลยมานั่งย้อนดูตรงนี้นั่นหนูก็นี่กูบ้าขนาดนั้นเลยเอาจริงๆนะอันนี้นั่งตำหนิตัวเอง
มันเป็นฮอร์โมนมันเป็นฮอร์โมน
เออเออใช่แม่พูดเหมือนคนมีลูก อืม
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเขาเขาจะเข้ามหาลัยแล้ว
เจ็ดละ เออจะเอ็นละจะเอ็นละแม่
ไปทางสายไหนเนี่ยเขาดูทรงแล้ว
เขาชอบเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์เงี้ย
แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เก่งภาษามากถ้าลูกเก่งภาษาเธอต้องส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ
ไปหนูให้ลูกไปแต่ว่าหนูจะไม่ส่งไปเร็วบางคนเนี่ยจบมสามก็ส่งลูกไปแล้วหนูเคยคุยกับคุณวิทยวัฒน์นะแกสอนตั๊กนะแกบอกว่าตั๊กถ้าเกิดว่าตั๊กมีลูกนะตั๊กอย่าส่งลูกไปเร็วเชื่อพี่ให้เขาได้สังคมในเมืองไทยถ้าเกิดส่งเขาไปเร็วเนี่ยเขาจะไม่ได้สังคมอะไรในเมืองไทยเลยและเขากลับมาเนี่ยเขาจะเคว้ง
อืม เขาไม่เคว้งหรอกแม่ก่อเป็นจูออนขนาดเนี้ย
ใช่
ในสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบในตัวตั๊กมากเลยคือตั๊กอะรักลูกมากเลยนะแต่วันหนึ่งซึ่งลูกเลือกที่จะเป็นแบบที่เขาอยากเป็น ซึ่งพ่อแม่คนไทยที่แบบโดนปลูกฝังมาตลอดตั้งแต่โบราณกาลมาว่าเด็กผู้ชายต้องเป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงต้องโตมาเป็นเด็กผู้หญิง
อืม อืม
และลูกเราเลือกที่จะโตมาในแบบที่เขา
ที่เขาอยากเป็น
เขาอยากเป็นคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องใจกว้างมากเราใจกว้างแค่ไหน
หนูคิดอย่างนี้อ่ะใจเขาใจเราเอออะไรเงี้ยใจเขาใจเราเราต้องสมมติว่าถ้าเราเป็นลูกล่ะแล้วถ้าเกิดเราโดนบังคับล่ะอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันนะนะแต่ต้องบอกว่าเออนึกถึงใจเขาแล้วก็นึกถึงใจเราด้วยอะไรเงี้ยหนูหนูเพราะนั้นหนูใช้วิธีแบบนี้มากกว่าอะไรเงี้ยโอเคเราเป็นพ่อแม่ของเขาก็จริงนะแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเขาเพราะสักวันหนึ่งเขาก็ต้องเป็นเป็นเด็กที่โตแล้วเขาต้องออกไปใช้ประชนชีวิตของเขาเองไปมีชีวิตของเขาเองอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตเขาอะไรเงี้ย
อืม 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 ลูกน่ะบอกรักเราล่าสุดเมื่อไหร่
อืม วันเกิดตั๊ก วันเกิด
ปกติเขาไม่บอกเหรอเขาบอกรักแม่ไหมรักแม่นะรักแม่นะตอนเด็กบอกไหม
ไม่ไม่ไม่ เออมีแต่ลูกคนโตบอกรักทุกวัน ลูกคนโตหอมเช้าหอมเย็นโอ้โห
ตอนบอกรักเรารู้สึกไงน้ำตาแตกไหมเธออ่ะ
ถูน้ำตาคอแต่หนูก็กั้นไงต้องเข้มแข็งต่อหน้าลูก
ทำไมอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาจริงๆทำไมเราต้องเป็นแม่ที่เข้มแข็งต่อหน้าลูกเพราะกลัวลูกจะรู้สึกว่าเราติดเขาเกินไปหรือเป็นภาระทางใจของลูกเหรอ
ไม่ไม่หนูอยากให้ลูกเข้มแข็งเหมือนกันไงให้ลูกเป็นเด็กที่เข้มแข็งอะไรเงี้ยแต่
การร้องไห้เป็นสิ่งที่ไม่เข้มแข็งเหรอ
แต่ก็ร้องบางอย่างก็มันก็อั้นไม่ได้หรอกคุณแม่มันก็ไม่ได้อั้นได้ทุกสถานการณ์หรอกเมื่อปีใหม่เนี่ยก็ร้องโอ้โห
<laughs> ทำไมลูกทำอะไรให้ปีใหม่
ก็เมื่อปีใหม่เนี่ยมันแบบมันมาร้องเพลงกับเราไง
ลูกร้องอะไร
ซึ่ง อูหนูเคยแบบขยันขยออะไรภูไม่อยากฟังภูร้องเพลงก็แทบจะกราบเท้ามันเลยนะ
ก็แม่เป็นนักร้องพ่อก็เป็น
ไม่เอาไม่เอาไงก็ไม่ร้องอยู่ดีปีใหม่วะเดินมาขอร้องเพลงกับหนูแม่เดี๋ยวผมอยากร้องดึงดันคู่กับแม่โอ้น้ำตาแตกเลยคุณแม่
จริงๆแล้วอ่ะภูก็ไม่ได้อยากร้องเพลงดึงดันหรอกพี่ว่าภูแค่อยากจะเอาใจแม่รู้สึกว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่แม่อยากให้ทำให้
เหรอ อืม
และตัวเขาเองก็สะดวกใจเวลานั้นเด็กเขาจะสะดวกเวลาสะดวกของเขาเป็นเวลานั้นเราก็เลยน้ำตาแตก
อืม อืมอืม อืมน้ำตาแตกเลยอ่ะ
มีคนรู้เรื่องสามีเธอและจะมาเมาส์อีกคนหนึ่งนะคะ
อ่ะ เพราะเพราะ
สนับสนุนโดย Trylagina
พี่ว่าตั๊กเป็นคนเป็นตัวของตัวเองจริงๆโดยที่แบบสร้างฐานะ
อืม
ทำทุกอย่าง
ด้วยตัวเองอ่ะอืม
ด้วยตัวเองซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงควรจะเป็นอย่างนี้เนาะ การมีผัวก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งคอยถ้าได้รวยก็ดีโชคดีไปแต่
อืม ก็ดีเออ แต่ต้องรวยและดีนะ
อ่าใช่แต่ถ้าเกิดว่าได้สามีปกติธรรมดาทั่วไปแต่รักเราเข้าใจเรานี่มันก็พอแล้วนะซึ่งพี่นุ้ยนี่เหลือเฟือนะไม่ได้พอหอมเช้าหอมเย็นสะกิดเช้าสะกิดเย็นขนาดนี้
อืม อืม หัวเราะ
เนี่ยได้ยินเสียงหัวเราะนิดนึงแสดงว่ามีคนรู้เรื่องสามีเธอและจะมาเมาส์อีกคนหนึ่งนะคะ
อีเจ้ เออ เขาเขาหอมต่อหน้าเลย
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอเชิญนะคะคุณปุ้ม
เจ้มาเด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งข้างล่างนั่งล่างนั่งล่าง คุณแม่
ผัวเขาไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ไม่รู้นางมีของดีอะไร ผัวเนี่ยบอกรักทุกวัน แล้วนี่บอกว่าได้ทีเอ่อพี่นุ้ยตั๊กอยากได้นั่นตั๊กอยากได้นี่ ซื้อให้เมีย
ผัวซื้ออะไรที่แพงสุดให้ไหนดิสิ
กระเป๋า Hermes บอกเลยตอนนั้น
จะไป ฉีก
เฮ้ยไม่ได้เอาอะไรเดี๋ยวก่อน
เพื่อ
ผัวรักมากเลยอ่ะ
ขอครั้งเดียว จริงผัวบอกว่า
เดี๋ยวมันอีกเลยเลย
อันนี้พูดเรื่องจริงพี่คิม
โอ้โห
นี่ไม่รีบเหรอเน่อยู่ใกล้ๆนี่ก็จริงแต่นี่เขาถ่ายไปแล้ว
โทรโทรโทรเช็คแล้วโน่ยังไม่มาโน่ยังไม่มา
น้อยไม่ตื่นน้อยไม่ตื่น
โน่ยังไม่เตือนแล้วโน่อะตับไปก่อนนะคะฝากรายการเจ๊คิมอะไรนะชื่ออะไรกันนะเมาอยู่ปากอ่าอยากอยู่กับคิมนะคะฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะคะ
อยากอยู่คิมชี้นี่ไม่ใช่ชี้นี่
อยากอยู่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะดูรายการนี้กันเยอะๆนะจ๊ะนะขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
ไปละเจ๊
ทุกวันนี้เนี่ยทำไมยิ่งแก่ยิ่งสวยยิ่งแก่ยิ่งผิวดี
ยิ่งแก่ยิ่งผิวดีนี่เป็นเรื่องจริง ย้อนถามพี่นิดนึงได้ไหมก่อนที่พี่จะถามปุ้ยได้ไหมถามพี่กับคุณผู้ชมเลยตอนที่ตัวเองสาวๆเคยนึกไหมว่าตอนห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบจะเป็นยังไง
ไม่เคย
ปุ้ยก็ไม่คิดพอปุ้ยไม่คิดนะอยากจะบอกพี่คิมอยากจะให้เห็นภาพนี้พร้อมกันกับคุณผู้ชมเลยนะคะ
ค่ะ
สี่สิบมาห้าสิบเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในร่างกายเยอะมากก็คือว่าฮอร์โมนเปลี่ยนไปพอฮอร์โมนเปลี่ยนไปเนี่ยความแห้งเวลาเราล้างหน้าตอนสาวๆเนี่ยเวลาเราล้างนะคุณผู้ชมจะเรารู้สึกว่าอุ้ยหน้าเราอ่ะมันเด้งมันสู้มือจังเลย
อืม เออใช่
แต่พอเราเวลาล้างหน้าตอนอายุสี่สิบจะห้าสิบเนี่ยอุ้ยทำไมหน้ามันเหมือนมีเม็ดทราย
น่าจะคุยๆหน่อย
มันสากแล้วมันก็มีริ้วรอยเอาเรียกเรียกว่าเป็นริ้วรอยลึกแล้วก็ยิบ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 ทั่วตาเนี่ยไม่ยิ้มก็เห็นแล้วมันเป็นขีดขีดขีดโดยเฉพาะขีดบริเวณปากเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเห็นตรงบริเวณปากเนี่ยมันจะเป็นขีดคือตอนนั้นถ้าเห็นภาพนี้ต้องบอกว่าโอ้โหออกไปเลี้ยงหลานย่าดีกว่า
อืม อืม อืม
อันนี้อย่างนี้เลยค่ะแล้วบริเวณโหนกแก้มเนี่ยมันจะเป็นปื้นๆอ่ะทีนี้เราจะทำยังไงเพราะว่าสินค้าในท้องตลาดมันเยอะไอ้นู่นก็คนก็ว่าดีไอ้นี่คนก็ว่าใช้เอ๊ะเลือกจากอะไรส่วนตัวปุ้ยเนี่ยเลือกจากคนที่เขาใช้จริงแล้วเขาเห็นผลจริงปุ้ยเห็นพี่ปุ๋ยนิทัศน์เขาแนะนำให้รู้จักเซรั่ม
ใช่ เออ อืม
Trylagina ซึ่งปีนี้ขายมาเป็นปีที่สิบสองแล้วพี่ปุ๋ยบอกเลยบอกว่าปุ้ยนะมันเป็นเซรั่มก็จริงแต่ว่ามันเข้มข้นมากแบบนี้ตอนแรกรับมาจากพี่ปุ๋ยยอมรับเลยค่ะว่า ไม่กล้าใช้เพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนแพ้ง่าย
ค่ะ
แล้วปีนี้จะห้าสิบเอ็ดแล้วพอจะห้าสิบเอ็ดมันก็ถ้าเกิดใช้อะไรขึ้นไปมันไม่ดีเอาหลังชนฝาแล้วคราวนี้แก้ไม่ได้
อันนี้ยืนยันเพราะอะไรอันนี้ก็เอาไปลอง
เออ
โบกมาอย่างแรกเลยบางอย่างอ่ะเป็นของนอกนะที่เขาว่าแพงกันซื้อมา
ค่ะค่ะ เออเออ
ทำไมแสบหน้าไปหมดต้องล้างหน้าออก
ใช้ไม่เข้ากับหน้าเรา
เออไม่ได้เลยอันนี้ดี
แต่สำหรับเซรั่ม Trylagina บอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าไม่แพ้เพราะว่าตอนแรกเอามาใช้กรอบหน้าก่อนกะว่าคืนนี้นอนแล้วถ้าพรุ่งนี้มันไม่ burn ไม่แสบไม่แดงก็จะใช้ต่อโอ้ยเดชะบุญไม่แพ้เลยตอนนั้นก็ใช้ทั้งหน้าเลยค่ะรอบดวงตาคอเนินอกใช้หมดเลยแล้วต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าใช้ไปตอนแรกรู้สึกถึงความชุ่มชื้นต้องยกให้เขาจริงๆสำหรับเซรั่ม
อืมอืม อืม
Trylagina นอกจากไม่แพ้ยังชุ่มชื้นด้วย
อืม
ก็บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะใช้ไป หนึ่งถึงสอง กระปุกพอขึ้นกระปุกที่สามเท่านั้นแหละไอ้ริ้วรอยยิบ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 ที่เราเห็นรอบดวงตาเนี่ยแล้วก็ริ้วรอยจีบๆตรงปากมันก็เริ่มคลี่คลายออกไอ้จุดดำจุดแดงจุดน้ำตาลที่คุณผู้ชมเห็นตามรูปนั้นนะรูปที่เจ้าปัญหานั้นนะถ้าเทียบกับหน้าพี่ปุ้ยตอนนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าแลดูเบาบางแล้วก็จางลงแต่จะให้แบบสามวันดีสี่วันใสเหมือนสาวๆอันนี้มันโกหกละ
อืม อืม อ่า
เรามาพูดกันแบบนี้เราต้องเอาความจริงมาพูดแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าใช้ไปค่ะมันจะค่อยๆดีขึ้น
อืม
อ่ะคุณผู้ชมเทียบนะรูปเจ้าปัญหานั้นนะเดี๋ยวขึ้นมาเลยนะแล้วก็หน้ากับพี่ปุ้ยตอนนี้นะในวัยห้าสิบเอ็ดนะถ้าคุณผู้ชมได้ผิวแบบเนี้ยคุณผู้ชมเอาไหมอะถ้าเป็นปุ้ยนะห้าสิบเอ็ดได้แบบนี้พอใจแล้ว
อืม อ่า
happy มากค่ะคืออยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ปุ้ยเนี่ยลองมาให้คุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปลองสุ่มสี่สุ่มห้าวันนี้เนี่ยถือว่าพิเศษมากมาเจอคุณผู้ชมครั้งแรกอยากจะให้คุณผู้ชมเชื่อพี่ปุ้ยสักครั้งค่ะวันนี้มีโปรเด็ดๆมาให้บอกเลยว่ายังไม่ต้องพูดเรื่องเงินเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรยังไม่พร้อมเรื่องเงินไม่เป็นไรแค่คุณผู้ชมใช้นิ้วคุณผู้ชมเนี่ยกดไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่า ให้เฉพาะสองร้อยสายและไม่เพิ่มแล้วหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้นะแถมให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่ในขนาดเท่ากันนะคะแถมขนาดพกพาแบบนี้ให้อีกสองเป็นเซรั่มล้วนๆสี่ชิ้นแล้วนะยังไม่พอค่ะแถมหน้ากากผ้าแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยรวมราคาทั้งหมดเนี่ย
ปกติแล้ว
เจ็ดพันแปดร้อย
เจ็ดพันแปด
เจ็ดพันแปดร้อย เต็มไม้เต็มมือแบบนี้คุณผู้ชมเอาไปเลย
เหลือ
สองพันเก้าร้อย บาทค่ะทั้งหมดนี้ใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบห้าบาทเท่านั้นที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดยังไม่ต้องคิดเรื่องเงินนะคะโทรเข้ามาจองสิทธิ์ไว้ก่อนเพราะว่านานๆทีจะได้แบบหกชิ้นเต็มไม้เต็มมือแบบนี้และถ้าวันนี้คุณผู้ชมยังลังเลนะไม่ต้องลังเลเลยเพราะจะบอกว่าเวลาไปเดินตามท้องถนนนะคุณผู้ชมมันจะมี สองสาม คำถามที่เขาเดินมาถามเขาจะถามเลยว่ามีขนาดทดลองให้พี่ไหมมีโปรโมชั่นหรือเปล่าทั้งหมดนี้คุ้มกว่าที่อยากจะได้กดไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้นะคะแถมให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมขนาดพกพาสองหน้ากากผ้าแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์รวมราคาทั้งหมดเนี่ย
ปกติแล้ว
เจ็ดพันแปดร้อย
เจ็ดพันแป
เจ็ดพันแปดร้อย เต็มไม้เต็มมือแบบนี้คุณผู้ชมเอาไปเลย
เหลือ
สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ทั้งหมดนี้ใช้ได้ สาม เดือน ตกวันละแค่
โอ้โห
สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะอาหมูดิลก หกสิบห้า แล้วดูสิคะละมุนขนาดนี้พี่นิโน่ซึ่งมีนิ้วชี้ข้างขวานุ่มมากเพราะควักไตรลาจีน่าตลอดเวลา พี่ปานธนพรค่ะและสุดท้ายนะคะเสียงหัวเราะดังๆเนี่ยพี่คิมเจนนิเฟอร์คิมก็ใช้ไตรลาจีน่านะคะอย่าหาว่าไม่เตือนถ้าไม่โทรไปจองตอนนี้เพราะอันนี้คือโปรที่บอกจากใจเลยว่าอันนี้ดีจริงๆหกชิ้นแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะโทรที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอด ไทรลาจีน่าคุณผู้ชมจะได้ทั้งหมดนี้ไปเลยหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้นะคะให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่ในขนาดเท่ากันนะให้ขนาดพกพาสองสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากผ้าค่ะ สองพันเก้าร้อย บาท หกชิ้น สาม เดือนตกวันละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นส่งฟรีรูดบัตรได้จองสิทธิ์ไว้ก่อนของถึงมือค่อยจ่ายวันนี้เรายังไม่คุยถึงเรื่องเงินจองสิทธิ์ไว้ก่อนที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอด ไทรลาจีน่าค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณปุ้ยมากเลยนะคะที่มาบอกโปรดีๆต้องรีบโทรก่อนโทรไปจองสิทธิ์นะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ไลน์ แอด ไตรลาจีน่านะคะสัปดาห์หน้าจะพาใครมาเมาส์นะคะติดตามได้ที่เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่นะคะหรือชมย้อนหลังได้ที่ My Channel Official ค่ะ
ไหนดูดิ
อยากดูใช่ไหม
เออ โอ้โห โอ้โห
อ้าวดูสัมผัสด้วยสัมผัสด้วย ก็มีอยู่ช็อตหนึ่งป๊าซื้อข้าวแกงแล้วก็ให้ลูกกินก่อน แล้วเรากินเสร็จแล้วป๊าค่อยมากิน พอเห็นอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเกิดมาเพื่อดูแลเขา